อดัมฟาร์มสวัสดีจ้าเสาร์วันจันทร์ที่ 26 มิถุนายน 66 ค่ะพี่น้อง มาชมกวาง มาเบิ่งกวางค่ะพี่น้องค่ะ ได้ ตาเอ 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 ตาเอเลย รอก่อนรอก่อนรอก่อน เดี๋ยวเพิ่นสิออกเนาะค่ะ รอก่อนรอก่อนรอก่อน พี่แม่รอก่อน มาชมกวาง ตาเอ อีแม่มาแล้ว <laughs> ได้ต้นกล้วยมาฝากเพิ่นค่ะ ไปซื้อกล้วย กล้วยก็เอามาไว้ถ่ายเพิ่นละจ้ะ คนกินน้อยนึง ที่เหลือเป็นลูกหมดเนาะค่ะ ที่เหลือเป็นเอาให้ลูกเบิด พารวยด้วยค่ะพี่น้อง ใช่ไหม พารวยจริงๆด้วย พารวย พารวยเออเทนไออินดี้เฮ็ดหยังค่ะพี่น้อง อินดี้เฮ็ดหยังเนาะ เงยหน้าขึ้นฟ้าสิแปลว่าหยังเนาะ ติดสัตว์บ่เนาะ เดี๋ยวอีแม่ตามเช็คสต็อกก่อน หนึ่ง สอง สาม
พ่อตัดหญ้าให้
สาม
สบาย อากาศไม่ร้อน
สี่ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เพิ่นย่างเล่นเนาะค่ะ 10 อยู่ในคอกแพะอีกสาม เป็นครบนะคะ 13 ตัว วันนี้ 26 อุ๋งอิ๋งก็ได้ 2 เดือนกับ 2 วันนะคะ น้องอุ๋งอิ๋ง ออกวันที่ 24 เมษา พี่พารวยก็ 105 วัน พี่พารวยก็ 105 วัน ตามไปเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ ตามไปเบิ่งกันนะอยู่ในคอกแพะนี่เนาะค่ะ ตามเพิ่นไปกันนะคะ เพราะคอกแพะมี อีพ่อเพิ่นอ่อน หญ้าใส่ไว้ให้แพะนะคะ โอ้มองไม่เห็นเอามาแล้ว <laughs> เอามาแล้ว อุ๋งอิงมาแล้วจ้า <laughs> อุ๋งอิงน้อย62 วันค่ะพี่น้อง ยางต้อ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 งไป <laughs> ยางต้องต้องต้องไป ขออภัยในความเสียงดังนะคะ พอเพิ่นตัดหญ้าให้ลูก ด้านล่างนู้นจ้ะ มื้อนี้เป็นครึมๆเด้ค่ะพี่น้องค่ะ8 โมงกว่าแล้ว8 โมงแล้วค่ะเนี่ยยังเป็น บ้านมีแดดค่ะ เป็นครึมครึมครึมเอาฟ้าเอาฝนอยู่ค่ะเป็นเอาค่ะนี่ เอาเหนียวเหนียวค่ะมื้อนี้ <laughs> เช้านี้เป็นเอาเหนียวเหนียวเลยจ้า <laughs> มาดูเด็กๆกันนะคะ ไม่มีใครอาบน้ำเลยบ่ลูก ฮะ ไม่มีใครอาบน้ำเลยบ่ บางคนเพิ่นก็มักถ่ายเป็นหมู่เนาะค่ะ ถึงสวยเพิ่นว่า ถึงสวยจะเออะอีอะอีอะอีจะไปไหนตาม ไม่ให้จับเลยวันนี้ไม่ให้จับเลย วันนี้ให้จับเลย คนนี้อยากให้จับเลยเราต้องถ่ายคนที่อยากให้เราจับเลยว่าลูกว่ะ ตะเอ ไปจ้องแม่คักแท้ลูก จ้องยายคักแท้ พารวยค่ะพี่น้อง พารวยเด็ก105 วัน ตะเอพารวยมา พารวย พารวย นี่ค่ะ เบิ่งแง่งซอยกันเด้อค่ะลูกผู้ใดพารวยนั่นจังหน่อยบรรยายท่านอายละจื้อบ่ได้เด้อค่ะดิ จื้อบ่ได้แน่แท้ค่ะ ใหญ่ท่านกันนี่ค่ะ <laughs> จ๊ะเอ จ๊ะเอ ตัวผู้เพิ่นสีเข้มกว่าตัวแม่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ โปรดสังเกต ตัวผู้จะสีเข้มกว่าตัวเมียนะคะ ตัวผู้จะสีเข้มกว่าตัวเมีย แล้วใต้ท้องจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะคะ ใต้ท้องใต้คอ มาแล้ว มาอีกแล้ว ตัวไหน ตัวไหน ตัวไหนผ่าตัดคอ ตัวนี้หรือเปล่า หายแล้วนะคะ แผลสนิทดีแล้วจ้า ที่ผ่าตัดคอ <laughs> ค่ะ พี่น้องคะ ทำไมเขาไม่ลงเล่นน้ำเนาะ <laughs> วันนี้ลูกกินกล้วย เดี๋ยวก็กินหญ้านะคะ ไม่อดนะคะ ไม่อดไม่อยากเลยนะคะ ไม่อดไม่อยาก ตุ้ยนุ้ยทุกตัวค่ะ หญ้าพ่อเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับท่านที่สนใจเขาอินดี้ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ หรือสามารถคอมเมนต์พูดคุยเรื่องอื่นๆ จิปาถะก็ได้ค่ะ ยินดีพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากจ้าที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจ ที่ให้มากับอดัมฟาร์มนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ